วันนี้ครับพี่ดรีมพาเพื่อนๆมาชมแนวทางการแต่งรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่พี่ดรีมรักอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือนี่เลย BMW Series 3 G20 วันนี้มีทั้งตัว LCI หรือ Minor Change และ DLCI คันนี้ครับพี่เขาซื้อรถมาใหม่นะฮะสำหรับ 30 Li ครับมาติดตั้งโช้ค KWV 3 ครับโช้ค KWV 3 ก็ถือว่าเป็นโช้คที่ท็อปสุดในรุ่นสำหรับสาย performance ที่เหมาะกับการใช้งานครอบคลุมในถนนบ้านเรา นุ่มเนียนหนึบแน่นอนครับ ไม่ธรรมดามากๆสำหรับคันนี้ตกแต่ง โอ้โห จัดเต็มครับสำหรับล้อแม็กสั่งตัดครับผมเป็นสเปคพิเศษ ลายเดียวกับ Lamborghini ที่ใส่ล้อ Red Force Custom ขึ้นมาเป็น Center Lock Look สเปคตรง M340i เลยครับ
ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆที่ใช้ BMW Series 3 G20 อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว LCI หรือ Pre LCI ครับ ที่ Racespec เนี่ยผลิตผลงานต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่พี่ดรีมเตรียมไว้ให้เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อ Max เนี่ยเรามีให้เลือกทุกเกรดทุกงบประมาณหลักหมื่นยันหลักหลายแสน ยางรถยนต์สาย Performance เรามีให้เลือกทุกยี่ห้อ เบรก M Performance Body Part รอบคันอุปกรณ์ตกแต่งโช้คอัปเกรดโช้คสับเกลียวครับครบถ้วนกระบวนความ
สวัสดีวัยรุ่น Racespec ครับเพื่อนอยู่กับพี่ดรีม Racespec กับ Racespec Wheel เพื่อนแท้รถครับวันนี้ครับพี่ดรีมพาเพื่อนๆมาชมแนวทางการแต่งรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่พี่ดรีมรักอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือนี่เลย BMW Series 3 ครับ G20 วันนี้มีทั้งตัว LCI หรือ Minor Change และ DLCI นะอย่างตัวนี้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรถลูกค้าเก่านะฮะที่เคยเอาเอเวอเรสต์มาแต่งกับเราแล้ว คันนี้ครับพี่เขาซื้อรถมาใหม่นะฮะสำหรับตัว 30 Li ครับวันนี้ครับมาติดตั้งโช้ค KWV 3 ครับซึ่งโช้ค KWV 3 ก็ถือว่าเป็นโช้คที่ท็อปสุดในรุ่นสำหรับสาย performance ที่เหมาะกับการใช้งานครอบคลุมในถนนบ้านเราปรับได้ทั้ง bump และ rebound ครับ performance ไม่ต้องห่วงเลยนะครับนุ่มเนียนหนึบแน่นอนครับผมอ่ะเดี๋ยวติดตามรับชมสำหรับคันนี้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้ครับ M340i ครับผม คันนี้เป็นตัว LCI ครับสีเทา โอ้โห อย่างเท่ ตัวนี้เป็นสีใหม่ด้วย Brooklyn Grey ครับผม ซึ่งไม่ธรรมดามาก ๆสำหรับคันนี้ตกแต่ง โอ้โห จัดเต็มครับสำหรับล้อแม็กสั่งตัดครับผมเป็นสเปคพิเศษ ลายเดียวกับ Lamborghini ที่ใส่ล้อ Red Force ที่ custom ขึ้นมาเป็น Center Lock Look ครับ ลูกค้าชอบลายนี้มากก็เลยสั่งตัดนะฮะ มาดูใกล้ๆสำหรับล้อตัวนี้รุ่น RC01 ครับผม สเปคตรง M340i เลยครับ สี matte bronze นะครับ matte bronze ของทางค่าย Red Force นะฮะ มันจะมีออร่ามาก ๆ ครับ น้ำตาลอมทองสวยมาก อ่ะ ไม่พอครับ รัดด้วยยางมิชลิน Pilot Sport 4S ยาง Performance สูงที่น่าจะตอบโจทย์ครอบคลุมที่สุดสำหรับการใช้งาน ยางหน้าเป็น 245 35 20 หลัง 275 30 20เพราะลูกค้าอยากได้นุ่มๆหน่อย แล้วก็โช้คคันนี้ครับ ลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้ช่วงล่าง Adaptive เดิมเนี่ย ยุ่งยากวุ่นวาย ก็เลยจัดเป็นโช้คตรงรุ่นครับ Plug and Play Bilstein Evo SE ครับผม โช้คคุณภาพสูงจากประเทศเยอรมันครับ ที่ใช้ร่วมกับช่วงล่าง Adaptive M เดิมได้ Performance เนี่ยไม่ต้องพูดถึงสำหรับ Build Style สาย street สาย Performance รู้กันว่าโช้คตัวนี้ถือว่าเป็นท็อปสุดๆ รุ่นหนึ่งของโช้คค่ายเยอรมันเลยนะครับสนนราคาของโช้คก็160,000กว่าๆนะครับ ส่วนล้อครับสั่งตัดก็ 135,000 บาทครับ ยางมิชลินก็เกือบเกือบ60,000 บาท โอ้โห อย่างเท่อะยังไงเดี๋ยวให้ทีมงานเราติดตั้งกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมความหล่อของ 2 คันนี้พร้อมกันครับ เพื่อนๆท่านใดที่ใช้ BMW Series 3 G20 อยู่อยากจะมองหาร้านแต่งรถครบวงจรครับเรสเ c ครับ มีของให้เลือกทุกเกรดทุกงานครับ ที่สำคัญครับ ผลงานเพียบการันตีคุณภาพครับผม ใครที่ใช้ G20 อยู่เลี้ยวมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ล้อยางโช้คเบรกอุปกรณ์ตกแต่ง body part ท่อไอเสีย อุปกรณ์เสริมความแรงเพิ่มความแรงที่นี่มีหมดครับผมคำแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ดิมด้วยครับผมไม่เสียเวลาให้ทีมงานบรรเลงกันแล้วมาทดสอบรถพร้อมกันครับ
หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ มาชมคันแรกกันก่อนเลยสำหรับ BMW Series 3 G20 ตัว Li นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีบอดี้ที่ยาวกว่าตัว G20 ปกติ ซึ่งติดตั้ง KWV 3 ลงไปเนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากได้ทรงกำลังสวยครับ ไม่ต้องเตี้ยมาก แล้วก็ปรับเซตการใช้งานกำลังดี ซึ่งโช้คตัวนี้ถือว่าเป็นโช้ค performance ที่เหมาะกับถนนเมืองไทยที่สุดอยู่แล้ว เมื่อติดตั้งออกมาแล้วนะฮะ รับกับล้อฟอสี Frozen Gold ของทาง BMW เนี่ยบอกเลยหล่อออร่าพุ่งมากๆครับ พร้อมการใช้งานที่จบครบถ้วนอย่าง KWV 3 เข้าไปด้วยลูกค้าบอกว่ารู้งี้เปลี่ยนตั้งนานแล้วแม่ใครสนใจ KWV 3 ครับ ติดต่อนัดหมายเพิ่มเติมได้ขับรถรุ่นไหนอยู่ครับสำหรับรถยุโรปสามารถเช็คของสอบถามข้อมูลได้ ต้องบอกงี้ว่าสำหรับโช้ค KWV 3 นะครับ เป็นโช้คที่ผลิตเยอรมัน เพราะฉะนั้นสต็อกในเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากบางรุ่นอาจจะต้อง pre-order แต่ถ้าคุณรอได้เนี่ย feeling สมการรอคอยแน่นอนบอกเลยว่านุ่มเนียนเหมือนขี่เมฆจริงๆฮะ มาชมคันที่ 2 กันต่อครับ กับ BMW Series 3 G20 m340i สี Blue Green Grey ครับ สีนี้เมื่อแต่งออกมาแล้วหล่อลงตัวมาก ๆ ครับ ซึ่งในระหว่างติดตั้งนะครับ ลูกค้าจบ body part รอบคันเพิ่มด้วยทำให้คันนี้หล่อเต็มคาราเบลสุด ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อ Max Body Part รอบคัน รับกันมาก ๆ แต่ทรงจะไม่ได้perfect แบบนี้ ถ้าคุณไม่ได้ติดตั้งโช้ค strut แบบเกลียวลงไป ซึ่งคันนี้เนี่ยอยากจะใช้ช่วงล่าง Adaptive M เหมือนเดิมก็เลยเลือกติดตั้งเป็นโช้ค Bilstein ตัว Evo SE ครับ ซึ่ง feeling ออกมาเนี่ยไม่ได้กระด้างขึ้นเลยครับ ขับขี่ดีเหมือนเดิมครับ ใช้ร่วมกับช่วงล่าง Adaptive M เดิมได้ พร้อมกับทรงสวยๆ และยังได้ performance การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นด้วยโช้คสตับแบบเกลียวจากประเทศเยอรมัน Bilstein Evo SE ฝากไว้ด้วยครับ คนที่ใช้ M340i อยู่ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น choice ที่ดีอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆที่ใช้ BMW Series 3 G20 อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว LCI หรือ Pre LCI ครับ ที่ Racespec เนี่ยผลิตผลงานต่อเนื่อง พี่ดีมีความเข้าใจเกี่ยวกับรถรุ่นนี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่พี่ดีมเตรียมไว้ให้เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อ Max เนี่ยเรามีให้เลือกทุกเกรดทุกงบประมาณหลักหมื่นยันหลักหลายแสนยางรถยนต์สาย Performance เรามีให้เลือกทุกยี่ห้อเบรก M Performance Body Part รอบคันอุปกรณ์ตกแต่งโช้คอัปเกรดโช้คสับแบบเกลียวครับครบถ้วนกระบวนความยังไงสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมมองหาร้านแต่งรถครบวงจรที่มีผลงานการันตีคุณภาพฝากไว้ด้วยครับคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ